คุณแม่กองใจดี อะไรครับคุณแม่
แม่กองแม่กอง
อันนี้คืออะไรครับอ๋อรักสู้ๆอันนี้แม่อย่างนี้แม่ อันนี้คือสามนิ้วครับ เกลียดห้องเบอร์ห้า
แม่กองเนี่ยก็รักน้องลีโอเยอะเนาะ
ฮะ
สาวเหนือเนี่ยแม่เอติสาวเหนือเนี่ย
เขียนห้องเบอร์ห้าเหรอ
สาวลำปางสาวพิโลกมามาทั้งเล่นสาวเหนือเนาะลำปางพิษณุโลกทั้งเยอะแยะเลย
เวลาเหลืออยู่
เป็นคนสมุทรสงครามอัมพวาน่ะ
อ๋อ
แต่ไปทำธุรกิจอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เดี๋ยวแกกลับแกเรียกฉันด้วยนะฉันจะให้การน้ำมันรถแก
โอ้
ก็วันนี้นะครับเนื่องด้วยวันคล้ายวันเกิดนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังวันเกิดของป้ากบนะครับ ผมแอดมินของเรานะครับ อันนี้
แม่นันลำปาง แม่จินลำปางนะแม่เป็นลำปาง
อันนี้คือรูปเจ้าของวันเกิดนะครับ
แล้วก็แม่ตุ๊กจากลำปาง
นะฮะแล้วอันนี้รูปอันนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกัน อันนี้ ไม่รู้จักครับ อันนี้ อันนี้รูปประกบนะครับ ผมเจ้าของวันเกิดนะฮะหน้าตาดีไหมครับ คนนี้แหละฮะนะ
ฮะ
ฮะ
เปียกเหรอ
คนนี้รูปหล่อคนนี้ล่ะ
ไหนไหนไหน
ประกบเท่าไหร่นะสิบเก้าขวบเหรอ
อ๋อป้าขวบสิบเก้าขวบ
ขวบแล้วโตแล้วนะฮะอีกปีหนึ่งนะครับจะขออวยพรนะครับ ให้ประกบมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ไหนเจ้าของวันเกิดนะฮะมีความสุขมากๆนะครับ
มาแล้ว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 อ่าขึ้นเวทีเลยขึ้นเวทีเลยขึ้นเวทีเลยอวยพรกันเลย
นะ
Happy Birthday
ขอเสียงตบมือให้กับประกบหนะครับ
Happy Birthday เนาะมีแท็กไม่มีแค่มีแท็ก
ชื่อก็กบอยู่แล้วนะฮะใส่เขียวมันกบอีก
เคล็อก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 นะเคล็อกสีเขียวเคล็อก
ใจเย็นๆก็ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณอ่าขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ว่าอ่าออกทุนทรัพย์นะคะ ในจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอเอ่ยชื่อนิดนึงนะคะ ขอเอ่ยชื่อนิดนะคะ เสียเวลานิดนึงอ่าแม่นันลำปางนะคะแม่จินลำปางแม่เป็ดลำปางนะคะแม่แก๊สตลาดไทยแม่เจี๊ยบเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็ป้าบุภานะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจอ่าใจดีอีกสองท่านนะคะ ที่มอบอ่าทุนทรัพย์ เอาน้องมาในงานนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณอ่าแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมในงานนี้นะคะ เป็นส่วนร่วมที่จะจัดงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็กำลังที่สำคัญที่สุดก็คือแม่เพนแม่น้องลีโอนะคะ จะขอบคุณนางไม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้งานครั้งนี้สำเร็จไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ มีความสุขมากๆครับป้าขออย่าให้เจ็บป่วยนะครับ ใช้ชีวิตระวังนะครับ อย่าให้รถล้มอีกนะฮะ นะครับ มีความสุขนะครับผมครับแข็งแรงครับนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเค้กมาแล้วเค้กมาแล้วเค้กมาแล้วอ่าลูกชายป้ากบมาแล้ว
ขอเสียงตบมือให้กับลูกชายประกบหน่อยครับ
โอ้โห หล่อนะเนี่ยอยู
อ่ะ
่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ร้อนนะร้อนเกินนะ
เอาเป่าเป่าฮู้
ครับมีความสุขมากๆครับครับรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว ไม่พลาดคนนี้
โอ้ผมได้ได้ลอตเตอรี่ปั๊บเลย โอ้โห
ขอสักรูปอ่ะ
ไอ้น้ำล่ะน้ำเออ นั่น
ได้ ใครฮะ
ลูกดอก ลูกดอกนะ
พี่หนุ่มครับ รบกวนพี่หนุ่มพี่ทรายพี่เจมส์
เอาขึ้นมาเลยครับผมนั่นที่พี่หน
นะรบกวนขึ้นมาถ่ายรูปรวมกันบนเวทีนะฮะ
อยู่นะ
ครับผม
เอาเร็วมาถ่ายหน่อย มาถ่ายหน่อยนั่นที่พี่หนเนาะ
โอ้โห น่าภูมิใจนะ
น่าดีใจ ลูกดก โอ้
ไม่เห็นไหม
มีเชื้อไหมมีเชื้อไหม
ลูกหนูมีห้าคนค่ะ
โหลูกห้าคนเหรอโอ้โหไหนหกคนหรือห้าคน
โอ้โห
ห้าคนห้าคนรวมไปโอหกคน
เอาแมสออกสิคะลูก เออ จะปิดบังทำไมความสวย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ้าว ไม่ร้องเพลงเหรอคะ
ขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยเพลงที่แม่ขอเมื่อกี้เกียรติห้องอ่ะ
อ้าว